อาเมนฮาเลลูยา สวัสดีครับพี่น้อง เรากลับมาพบกันแล้วนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หัวข้อนะครับในการแบ่งปันหรือว่ามานาประจำวันในวันนี้คือ ถอนรากถอนโคน ปัญหาที่แท้จริงของคริสเตียนจำนวนมากนะครับพี่น้อง ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้รักพระเจ้านะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะ แต่คืออะไรรู้ไหมฮะ แต่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยตัวตนเก่า แต่พยายามทำตัวให้ดูเหมือนเป็นคนใหม่ฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหมพี่น้อง คือเชื่อพระเจ้านะครับ แต่ยังอยากที่จะควบคุมสถานการณ์หรือทิศทางของชีวิตของตัวเอง อธิษฐานนะครับ แต่ลึกๆในใจก็ยังอยากที่จะเป็นไปตามใจตัวเอง หรือเป็นไปตามความอยากหรือเนื้อหนังของตัวเราเอง รับใช้นะครับ แต่ยังใช้บาดแผลในการนำชีวิตอยู่ บอกว่าเชื่อฟังนะครับ แต่เลือกเฉพาะที่ไม่เจ็บครับ เชื่อที่มันไม่ทำให้อึดอัดครับ ที่มันยังคงสบายสบายดีเป็นตัวเขาเอง นี่แหละคือเหตุผลที่พระเยซูได้บอกกับเราว่า ในหนังสือมัทธิวนะครับ บทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสี่ ถ้าใครใคร่จะตามเรามาให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเอง แบกกางเขนของตนและตามเรามา ตายต่อตนเองเนี่ยไม่ใช่ศีลธรรมนะครับ แต่คือการเปลี่ยนเจ้าของชีวิตครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราตายต่อตัวเอง มันไม่ใช่เป็นพิธีกรรมหรือเป็นอะไรที่แบบว่า ด้วยความพยายามของเรา แต่การตายต่อต่อตัวเองนั้นเนี่ยคือการเปลี่ยนเจ้าของชีวิตเรา คือเปลี่ยนจากตัวเราไปเป็นพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการตายต่อตัวเองเนี่ยจะเขาเรียกว่า แค่เป็นคนดีขึ้น นะอดทนมากขึ้น บังคับใจได้มากขึ้น นะคำตอบคือ no นะไม่ใช่ แต่คือการเลิกเขาเรียกว่าเลิกเป็นพระเจ้าของชีวิตตัวเองนะพี่น้อง เลิกเป็นพระเจ้า ของตัวเอง อาเมนไหมครับ เพราะนั้น เลิกให้ความอยากเนี่ยนำชีวิตเรา เลิกให้อารมณ์ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการตัดสินสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม เลิกให้อดีตมาบงการอนาคตของเรา เลิกใช้ความกลัวเป็นเข็มทิศนะที่จะชี้นำทิศทางเรา ในหนังสือกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด นะครับ ใจความบอกกับเราว่า เพราะเนื้อหนังปรารถนาสิ่งที่ขัดกับพระวิญญาณ เพราะนั้นถ้าเรายังอยู่ในย่านของเนื้อหนังอ่ะ มัน เราโอกาสที่เราจะไปเดินในถนนแห่งพระวิญญาณ หรือในมิติฝ่ายวิญญาณ หรือในย่านของฝ่ายวิญญาณเนี่ย ไม่ได้เลยพี่น้อง เพราะนั้นสิ่งที่จะต้องตายคือ เขาเรียกว่าสิทธิในการเลือกโดยไม่ถามพระเจ้า นะสิ่งที่ต้องตายคือหลายครั้งเราคิดเองเออเองตอบเองไม่เคยถามพระเจ้าเลย เพราะนั้นถ้าไม่ตายนะครับจะไม่มีวันเดินในการเป็นบุตรของพระเจ้าได้เลย เพราะนั้นบุตรเนี่ยมันไม่เหมือนกับผู้รับใช้เลยมันแตกต่างกันเลยนะครับพี่น้องบุตรเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนเคร่งนะครับคนเคร่งศาสนาคนเคร่งพระคำบุตรเนี่ยไม่ใช่คนที่เอ่อเขาเรียกว่าคนที่มีความอดทนเก่ง นะ บุตรเนี่ยไม่ใช่แบบว่า วันนี้เอ่อเราเป็นผู้รับใช้แล้วแล้วเราก็เป็นบุตร no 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 เพราะนั้นบุตรคือคนที่ให้พระบิดานำ เชื่อฟังแม้ยังไม่เข้าใจ ยอมเสียเพื่อได้ชีวิตที่แท้จริง อาเมนไหมพี่น้องในหนังสือโรมนะครับบทที่แปดข้อสิบสี่บรรดาผู้ที่ถูกนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้นั้นแหละเป็นบุตรของพระเจ้า ชัดเจนแจ่มแจ้ง เพราะนั้นถ้าวันนี้เราคือบุตรของพระเจ้าเราก็ต้อง รับการทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าอาเมนพี่น้องแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รับการทรงนำหรือไม่ทำตามเรายังไม่เชื่อฟังเรายังไม่เชื่อ ความเป็นบุตรของพระเจ้าเราไม่เต็มภาคภูมิอาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้นถ้ายังไม่ตายต่ออีโก้หรืออัตตานะครับเราจะเราจะใช้พระเจ้าเพื่อรับใช้ตัวเองเสมอ มันเหมือนกับเวลาเราอธิษฐานเราก็เหมือนกับเราสั่งพระเจ้าว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อตอบสนองเรา อาเมนไหมพี่น้อง เพราะนั้นเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยนะครับ เรียนรู้ที่เราจะ ยอมกับพระเจ้านะอธิษฐานตายต่อตัวเองนะครับผมจะให้ตัวอย่างนะครับเวลาอธิษฐาน ต่อเอ่อเขาเรียกว่าตายต่อตัวเองพระบิดาเจ้าวันนี้ข้าพระเจ้ามาหาพระองค์ไม่ใช่เพื่อขอสิ่งใด แต่เพื่อวางชีวิตลง ข้าพเจ้าสารภาพว่าหลายครั้งข้าพเจ้าเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าแต่ยังใช้ความอยากของตนเองนำชีวิตวันนี้ข้าพเจ้าขอเลือกตายต่อตนเองตายต่ออีโก้ตายต่อความอยากตายต่อความกลัวตายต่อบาดแผลตายต่อการควบคุม ข้าพเจ้ายอมวางสิทธิในการนำชีวิตของข้าพเจ้าลงอยู่ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ ข้าพเจ้าขอประกาศว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วที่ไม้กางเขนนั้นและไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่พระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงนำข้าพเจ้าสอนข้าพเจ้าและเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าให้ดำเนินชีวิตในฐานะบุตรของพระเจ้าโดยแท้จริง ข้าพเจ้ายอมตายเพื่อจะมีชีวิตและยอมเสียเพื่อจะเป็นของพระองค์ ข้าพเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับ ผมอยากให้คุณถามดูตัวเองนะครับทุกคนว่า ฉันยังยึดอะไรที่ไม่ยอมปล่อยไหม ฉันกลัวอะไรจนไม่เชื่อฟังหรือเปล่า ฉันยังอยากควบคุมเรื่องใดๆบ้าง เรื่องใดบ้าง ฉันนะฮะรับใช้เพื่อพระเจ้าหรือเพื่อเติมคุณค่าให้กับตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งสี่คำถามที่คุณควรจะเช็คนะครับในจิตใจในฝ่ายวิญญาณของท่านว่า ท่านจะได้คำตอบอย่างไร เพราะนั้นในนามพระเยซู ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระองค์ขอประกาศว่าการตาย ของตนในตัวเก่าและการสิ้นสุดอำนาจของเนื้อหนังนั้น ข้าพเจ้า ตัดการเชื่อมโยงตัดสัมพันธ์ระหว่างความอยากอีโก้หรืออัตตาและการทรงนำชีวิตที่นำด้วยตัวเอง นำด้วยความอยากนำด้วยความต้องการหรือหน้าตาของตัวเองและขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามานำชีวิตของข้าพเจ้าแทน ขอให้จิตใจของความเป็นบุตรถูกปลดปล่อยและการเป็นทาสถูกทำลายในนามพระเยซูคริสต์อาเมนและขอส่งต่อสิ่งเหล่านี้ ขอให้พระองค์นั้นทรงแตะต้องผู้ฟังทุกคนในเวลานี้ด้วยในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องนะครับที่ จะได้เข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณให้ตาย ไม่ได้เรียกคุณเพื่อให้คุณหายไปแต่เพื่อให้คุณนั้นได้กลับมาเป็นตัวตนดังเดิมในฐานะบุตรของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดี